จากด้านของเออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าชาวนอร์เวย์ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เจ้าตัวได้สร้างสถิติเป็นผู้เล่นที่ยิงได้ถึง 100 ประตูจาก 111 นัด ซึ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกหลังเขาได้ผลิตสกอร์ช่วยทีมในเกมที่บุกไปเยือนคราเวนคอตเทจของฟูแล่มแล้วสามารถเฉือนเอาชนะมาได้ 4-5 นั่นเองครับ โดยถ้าหากต้องพูดถึงสถิติเดิมครับมันเป็นของอลัน เชียเรอร์ตำนานทีมชาติอังกฤษที่เขายิงได้ถึง 100 ประตูจากจำนวน 124 นัด แต่ทว่าผลงานของฮาแลนด์เมื่อวันอังคารที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาครับเขาได้ขึ้นแท่นแซงเชียเรอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งยอดแข้งร่างยักษ์ชาวสแกนดิเนเวียวัย 25 ปีครับเขาคือนักเตะคนที่ 35 ที่ยิงได้ถึง 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกและแถมเขายังอยู่ในเส้นทางที่จะแซงจำนวนประตูมากที่สุดตลอดกาลของเชียเรอร์ผู้ที่ทำสถิติเอาไว้ 260 ประตูครับโดยทางฮาแลนด์ครับได้สัมภาษณ์เรื่องดังกล่าวหลังจากที่จบเกมในคราเวนคอตเทจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าภูมิใจ การยิงได้ถึง 100 ประตูมันคือเรื่องใหญ่ และเมื่อทำแบบนั้นได้อย่างรวดเร็วมันพิเศษมาก ผมแฮปปี้แบบสุดๆ และเมื่อเล่นกองหน้าให้กับซิตี้คุณจำเป็นต้องยิงประตูจำนวนมาก นั่นคืองานผม และผมก็ทำได้ไม่เลว ผู้คนควรวิจารณ์หากผมยิงประตูไม่ได้ ซึ่งปกติพวกเขาก็ทำแบบนั้น วันนี้ผมมีโอกาสหลายครั้งและควรแฮตทริก แต่ต้องกลับไปซ้อมให้มากขึ้น เออร์ลิง ฮาแลนด์กล่าว อย่างไรก็ตามหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ หลายคนคงจำกันได้ว่าทางฮาแลนด์เขามีช่วงเวลาฝืดสั้นๆ ซึ่งคือการที่เขายิงไม่ได้ 3 นัดติดในทุกรายการ แต่เจ้าตัวก็สามารถปลดล็อกเพราะทำสถิติได้สำเร็จ และก็ยังมีอีก 2 แอสซิสต์ให้กับฟิลโฟเดนและทิจานี่ไรเดอร์สอีกด้วย และ 10 อันดับแข่งที่ยิงได้เกิน100ประตูเร็วสุดในพรีเมียร์ลีก อันดับ 1 ได้แก่เออร์ลิง ฮาแลนด์ 111 นัด ตามด้วยอารันเชียเลอร์ 124 นัด แฮร์รี่เคน 141 นัด เซคิว อาเกโร 147 นัด เธียรี่ อองรี 160 นัด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 162 นัด เอียนไรท์ 173 นัด ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ 175 นัด เนสเฟอร์ดินานด์ 178 นัด และสุดท้ายครับ แอนดี้ โค 185 นัดนั่นเองครับ
และก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ